สิพาเขาไปเบิ่งลูกชายพี่น้องนะคะ สิพาเขาไปเบิ่งลูกชาย เอ้า อิหยังคือมีสุมไก่อยู่ในห้อง
<laughs> เอามาขังลูกไส้ลากู <laughs> ลูกไส้ยายจังบ่ดิ้นตก <laughs> เนี่ยเป็นพิการลูกไส้ลากูเบิ่งดูนี่หมาดีๆนี่ไปเห็นบ่นี่ เหมือนคนเลยเห็นไหม
เป็นไงลูก
<laughs>
ทองคำ คำเอ้ย คำกินข้าวยังลูก
กินแล้วบอกทีลูกกินแล
หืมห้นูกินข้าวแล้วใช่ไหม
ว
ยายป้อนกินข้าวแล้วเหรอลูก
กินแล้ว กินข้าวเยอะแล้ววันเนี้ย เห็นไหม ที่แรกก็นึกว่าจะไป เป็นยังบัดนี้ คุณทำใจไปเบิดทุกอย่างแล้วลูกไส้ลากันนี่
โอ้ย เป็นพิการไปแล้ว
เป็นพิการไปแล้ว
นี่ละพี่น้องข่อยเห็นแล้วก็
เขาน้ำเกลือเขายังร้ายลูกกู
ข่อยละคิดนำอยู่ได้เห็นว่าก็ได้ข่อยสิไปข่อยสิเมือข่อยสิหนีจากก็ได้
จักมันยังแน่ อยากให้แม่อุ้มฉันได้เพื่อน อยากให้แม่อุ้มฉันนะ
อันนี้เอามาขังหมาบ่นี่
เอามาขังลูกไส้นี่ละ
ตะกี้นี่เพิ่นสินอนในห้องแอร์นำแม่อยู่นำกันนำแม่ประมาณ3โตพุดเดิ้ล1ปอม2แต่ตอนนี้ก็คือ นี่ล่ะพี่น้องสภาพเป็นแบบนี้ล่ะ สภาพเป็นแบบนี้ล่ะพี่น้อง
เป็นแบบนี้แหละ เขาน้ำเกลือมา2 เทีย 3 เทียก็ไปเลยลูกกู แขนขาบ่มีแรงเลย ตอนนี้น้อยนะฉีดยาทุกมือมือละ 3-4 เข็ม 5 เข็มทั้งน้ำเกลือทั้ง
เสียงอิหยังแม่แก๊กแก๊กแก๊ก
จัก นอนลูกหลานนอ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 นลงเลยถ่ายรูปกูถ่ายรูปกูถ่ายรูปกันหน่อยถ่ายรูปกันหน่อยเร็
โอ้
ว
ยเนาะโอ้ยตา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 ย
ถ่ายรูปลากันหน่อยเร็ว
แม่ก็สิเมื่อนี้ปานี่จากแล้ว
มีเวลาอยู่กับอยู่น้ำเขาไปสักมือสองมือก่อน อันนี้เขากำลังเริ่มกินเขาได้กำลัง เห็นหน้าแม่
แม่อยู่นำเด้
ไปเย้าเพิ่น้ว่า
ทองเอ ย ทองคำเอ
พากันเบิ่งมื
้ ย
อใกล้ๆวันพระอ่ะ พญายเย้าเรามาแต่เช้าตื่นขึ้นมาแล้วมาเปิดประตู มาเบิ่งมันเพิ่นว่า คงบ่รอดแล้วล่ะว่าซั่น เพราะว่ามันเป็นแห้ง เป็นแห้งจน ตานี่บ่มึนจั่งซี้เดะ ตานี่หลับไปเลยลิบไปเลยเดะตาหมาน่ะ
อืม อืม
แม่ก็ทำใจแม่ก็เทิงไห้เทิงร้องจักเฮ็ดจั่งใดดีจักสิช่วยจั่งใดดีอุ้มเทิงอุ้มเทิงย่างเทิงอุ้มเทิงย่าง
อืม
เออ แต่ต้นเขาแรงก็บีบจั่งซี้ล่ะนะบีบขาจั่งซี้ล่ะบีบให้บีบให้ แต่ว่าตีนก็ยังตอนนี้ยังอุ่นได้จักหน่อยที่แรกอะโอ้โหตีนเย็น แม่ก็บีบแม่ย้านอย่าให้เขาเดินได้ คนหมาแข็งแรงอะเท่าที่ว่าดื้อแข็งแรงอะคิดเบิ่งสภาพเลยนอนตายไปนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่แม่ก็จะบีบจั่งซี้บีบทั้งหลังให้เพิ่นบีบบีบบีบมาบีบมาบีบให้เพิ่นบีบให้เพิ่นเพิ่นก็สิงอหางขึ้นบีบเอ๊ะ <laughs> บีบให้หัวบีบให้หัวตอนแรกอะหัวสิปกสิปกเลยเดะนี่
นั่งนำหนูก็หัวทิ่มเที่ยหนึ่งคือกัน
ปล่อยหัวทิ่มหลายๆก็บ่ได้ต้องดูแลมันดีๆ
ทิ่ม ฟาดปูนนั่นล่ะค่ะ ต้องเอาแนวมาอั่นรองไว้จั่งซี้
นวดนำเส้นให้เพิ่นให้มันคลึงเนี่ยนวดจั่งซี้นวดนวดมือเบาๆนวดมือเบาๆบ่ต้องนวดกำแรงนวดมือเบาๆจั่งซี้นวดนำหลังเพิ่นนวดนวดเลยนวดเพิ่นตีนคิงได้เห็นนะตีนคิงได้ตีนคิงได้ก็กำเข้าไปขานี่มันบ่อยากนั่นจักไงออกกำลังกายจืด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 ดึงออกไปดึงออกไป
ว่าจะแม่นเฮ็ดเขาแรง
ดึงออกไป <laughs> นอนลูกหลานนอนนอนนอนลงเล
เขาเลยสิเจ็บ เนาะลูกเนาะ
ยนอนลงเลย
กินน้ำแล้วบ่ว่าแม่นมันหิวน้ำไปหยังติ
เอาก็กินข้าวเขาก็อิ่มกินหยังเขาจังได๋
แม่ป้อนหยังแม่เอาหยังป้อนมื้อนี้
แม่น่ะป้อนตอนประมาณบ่ายโมงแม่ป้อนข้าวเหลวๆอาหารเหลวพอประมาณ4
อืม
โมงแม่ป้อนยำข้าวกับทอดเนื้อเลยแหล้วยำข้าวป้อนคือเด็กน้อยนี่ยำใส่ทอดเนื้องัวให้กินมันก็กินเอากินเอา
กินเทิงอาหารเหลวกินเทิงปิ้งหมูว่าติแม่ยำให้กิน
เออ เออเออ เออก็ซั่นสิเป็นจั่งซี้ตินี่เบิ่งในตะกี้เพิ่นสิยกจั่งซี้ตินี่สิเป็นจั่งซี้บ่นี่
ว้ายอื
หนึ่งบ่เป็นจั่งซี้ซ้ำสภาพตอนนี้สภาพเพิ่นดีขึ้นเราต้องจับเพิ่นนอนสารพัดอย่างแหละหันมาทางซี้ลูกหลานหันมาอยากลุกหาแม่เอามาลุกมาลุก
ม เพิ่นอยากพลิกแล้ว
เอออยากพลิกมาหาแม่แล้วอ่ะนอนไหมลูกหลานนอนไหมอีบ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 
โอ้ พี่น้องเอ้ย นึกว่าเลี้ยงเด็กน้อยเอาโลด
อีบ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 อ่ะย่อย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 อ่ะย่อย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 เส้นเขาพลิกไปเลยนะมันเส้นมันไปหมดแล้วมา
คอตกแต่เซะอยู่ อืม
เขาเอิ้นว่าเส้นมันไปนำเส้นมันไปนำเส้น
แต่อีโตนเนาะ แม่ฝันว่าบักโตตายมาเอาไปมาเล่นนำบ่บักลี่
ไอ้นักลี่ตังน้อย
พุดเดิ้ลกับกะตังน้อยที่ตายแล้วฝังขุดหลุมฝังใกล้ๆกันมาเล่นนำมัน มันร้องมันหอนเบิดคืนมื้อนั้นมันบ่นอน
ไกลๆวันพระพร้อม
แม่ ใกล้ๆวันพระ
ก็ยามมื้อเช้าก็วันพระพอดีเลยลูกกูนึกว่าสิตายแต่ยามคืน แม่ก็เลยว่าเอ้าบักหล่ากูนอนป่วยละแงงอยู่จั่งใดจั่งลุกแล่นนำเขาได้ว่าซั่นบักมันบักอันลี่บักลี่มาเล่นนำบักทองติลูกว่าซั่นย่างมาหาแม่เบิ่งก็ดูซั่นย่างมาหาแม่
อืม
แม่ก็เลยเหลียวเบิ่งคักๆขนขาวปั๊วะเลย แต่ว่าบ่เห็นหน่วยตา
อืม
พากันมานี่ก็เล่นนำเขาเสยนี่แล่นไปเล่นนำเขานี่ม่วนเลยนี่
อืม
ม่วนกุ๊บเลยนี่เล่นนำเขานี่
หอนเบิดคืนพร้อม
หอนเบิดคืนฮ้องอยู่เบิดคืนนึกว่ามันสิบ่ยังต้องเอาน้ำมาหยอดปากไว้อะเพราะว่าคอมันแห้งหมาเนี่ยแล้วตามันก็บ่ได้มึนพร้อมตาแล้วตาแบบลอยตาบ่คือเราเดะตาเขาสิไปแล้วอะคือคนสิไปน่ะตาสิบ่ค่อยมีนั่นเออวันนี้ก็ไข้แล้วตอนนี้ตาไข้แน่เบิดทุกอย่างแล้วแม่นวดให้
แต่ว่าเห็นแม่บ่ได้เดะ ร้องนำโลด
เอ้ย
อือฮึ
ว่าไงทองเอ้ยทอง
<chuckles>
ทองเอ้ยหลับให้สบายนะ
เออ <chuckles> เห็นไหม
ลูกข้อยมันได้ตายอยู่มาบอกลูกข้อยหลับสบาย
เห็นไหม จะไปก็ไปด
ไม่หลับหลับนะ
ปิดปีระตู
ๆจะอยู่กับแม่ก็ให้ดีขึ้นมานะลูกเนาะ
ปิดประตูนะจ๊ะ แอร์ออก
อืมยังไงก็ได้ขอเขามีชีวิตอยู่ก็จะต้องทนเลี้ยงอย่างนี้แหละจนกว่าเขาจะไปเองไปก็อย่าให้เก็บให้ปวดก็จะเลี้ยงเก็บขี้เก็บเยี่ยวอย่างเงี้ยแหละเหมือนคนเนี่ยดูให้ถึงที่สุดนะลูกเนาะ
แม่นแล้ว แม่นแล้ว
ทุกตัวเราต้องดูให้เขาดีที่สุด
นี่เวลาหนูบ่อยู่หนูก็มาถิ้มไว้นำยาย ยายก็เป็นผู้เลี้ยงให้พี่น้อง
ทุกตัว
หนูก็ทำงานส่งเงินมาให้ยาย ค่าดูหมาให้ ค่าอาหารหมา
หมาใหญ่อีกก็อีกหกตัว
หมาใหญ่อีก หมาน้อยนี่ตายไปสมมุติเนาะ ก็สิเหลืออยู่หกตัวหมาใหญ่น่ะ
ตายไปแล้วสามเนี่ยตัวที่สี่นี่
เพิ่นเป็นโรคหัดแหมพี่น้อง
ไวรัสชนิดหนึ่งไม่มียารักษาโรงพยาบาลใหญ่ไม่กล้ารับกลัวติดเชื้อ
ให้นอนโรงบาลหมอยังบ่อยากเอาไว้เลยอะ
อีกตัวที่มันตายไปนั่นบ่รับเลยไปเข้าห้องฉุกเฉิน
มันก็คือจั่งสิ คือจั่งไวรัสคนนี่เนาะ เบิ่งทรงเนาะ คล้ายคล้ายกัน
อืม
คนก็มีไวรัสคือจั่งไวรัสโคโรนาจั่งซี้ล่ะ โรคโควิดจั่งซี้ล่ะ
นั่นแหละไอ้นนน่ะรักษาไม่ได้แล้วไอ้
อันนี้ก็คือกันล่ะพี่น้อง โรคหมาแหมโรคหัดแหม
ตัวเล็กนะ ตัวเล็กนะอยู่ดีๆกลางคืนอ้วกตายเลยไอ้นั่นก็เหมือนกันขี้เสร็จก็ตายคามือแม่อุ้มขึ้นเลย
ตายคามือ พาไปหาหมอบ่ทัน
พออ้วกแล้วแม่
ตายคามือเลยบ่ฮอดโรงบาลซ้ำ
หาหมอบ่ทันไอ้ตัวนั้นน่ะตัวเล็กปอมตัวเล็กอะ
ตายวันพระบ่
แม่ตายวันไอ้วันอะไรวะวันเข้าวันอะไรที่วันดีๆอะวันที่ผ่านมาน่ะวันที่เท่าใดวันนั่นเอง
อืม
ที่เป็นวันสำคัญนะ
จักแหล้วหนูก็จำบ่ได้
วันอีหยังวันที่สำคัญน่ะที่ผ่านมาน่ะ
วันวาเลนไทน์เหรอ
ไม่ไม่ใช่วันวาเลนไทน์
เดือนไหน
เดือนกุมภา
ก็วันวาเลนไทน์วันที่14กุมภา
บ่แม่นอีกวันหนึ่งมันเป็นวันดีอะ
จักจำบ่ได้
บ่แม่นวันที่10กุมภา วันที่ 14กุมภาแม่ยังไปหาหมอเลย
ทองเอ้ย
หมายังบ่ได้ตาย
ทองเอ้ย
ประมาณวันที่17 16 17 15 16 17เป็นวันหยังเนาะเดี๋ยวก่อน มีวันวันหนึ่งที่ว่าพ่อย่าว่ามันเป็นวันดีได้ตายแล้ว <laughs> นี่วันอะไรนะ อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ จะอยู่หรือจะไปเนี่ยฮะซบอกแม่เนี่ยพอไม่เห็นแม่หน่อยก็ร้องตามแม่นี่ลูก
หนูว่าแม่ต้องเปิดไฟนอนล่ะมื้อวานแม่นอนหลับแม่เมื่อยหลายแม่จนเปิดไฟนอนหนูเข้ามาส่องอยู่หนูว่าเอ้าแม่คือเปิดไฟนอนวะ
แม่บ่ได้หลับหลายคืนเพราะว่ามันบ่มีแรง เพราะว่ามันร้องบ่หยุด เพราะว่าร้องคักๆเนี่ยมันบ่เป็นจั่งซี้อันนี้มันสินอนแล้วเดะนี่ลูกกูมันมีแรงแล้วมันกินข้าวได้แล้วมันก็สิมีแรงแหน่แล้วนี่
หนูว่าแม่บ่เปิดไฟนอนเออบ่ปิดไฟนอนแม่หนูว่า
แม่เหนื่อยแรงจนแม่หลับบ่รู้เมื่อ
หรือว่าแม่ลืมปิดไฟหรือว่าแม่ต้องการเปิดไฟให้มันเห็นแม่หนูว่า
แม่หลับบ่รู้เมื่อ
นั่นแหล้ว
มันเหนื่อยแรงแม่เข้าห้องนอนเลย นะลูกเนาะ
มันก็ฟังเจ้าเว้าอยู่เดะ
บักหล้าแม่เอ้ยฟังแม่พูดนะลูกนะ ถ้าไปจากแม่จริงๆนะลูกนะ ไปแบบดีๆเลยไม่ต้องเจ็บต้องปวดไม่ต้องร้องเลยนะลูกนะ เออถ้าจะอยู่กับแม่ถ้าอยู่ได้ก็
อืม
รีบกินข้าวเยอะๆแล้วก็วิ่งให้แม่ดู ยกแขนยกขายกมือยกเท้า ให้แม่ดูหน่อย เลี้ยงมาตั้ง10
อืม
กว่าปีแล้วทำยังไงล่ะ เออ10 กว่าปีแล้ว <laughs> อยากมอง
ดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นก็บอกว่าแม่มันเดินไปทางไหนมันดูแม่มันอาบน้ำให้หมามั่งดูแม่มันกวาดบ้านมันมองจนคออย่างเงี้ยมองตาอย่างเงี้ย มองแม่
มันต้องการกำลังใจ
เห็นไหมมองแม่อีกแล้วเห็นนะ
มันต้องการกำลังใจ ใช่ไหมลูกหนูต้องการกำลังใจหนูป่วย ต้องการกำลังใจเนาะเวลาแม่เฮ็ดเวียกก็แนมเบิ่งแม่แล้วนอนเฮ็ดหยังบ่ได้ช่วยเหลือเจ้าของบ่ได้ก็นอนตาเบิ่งแม่ เอานอนซะเพิ่นนั่นน่ะ เอานอนซะ
มาลูกหลานนอนลงลูก
นอนซะไปยายสิได้ไปอาบน้ำนอนลูกนอนเด้อ
มาแล้วแม่จะได้อาบน้ำมาลูก
ช่วยเหลือเจ้าของบ่ได้
อย่าเป็นอย่างนี้สิลูกเสียเส้นไปหมดเลยลูกกู เดี๋ยวแม่บีบให้นวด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  นวดนวดนวด
เดี๋ยวก็ไปหาอาบน้ำนอนแล้วพี่น้องเดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยเจอกันนะคะ เดี๋ยวค่อยมาทักทายพี่น้องใหม่ตอนนี้ยายเลาก็สิไปอาบน้ำแล้ว
ไปอาบน้ำ อาบน้ำแล้ว
เอาบักน้อยๆกินข้าวป้อนนอนแล้วก็สินอนเด้อบัดนี้
มันกินแล้วเขาแล้วมันนอนนั่งเดียว
โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ